ที่เขาวิจารณ์ทั้งหมดปุ๊บเก็บแต่ไอ้นี่มันเป็นเมนไว้แล้วก็ทีนี้เราพรุ่งนี้เริ่มใหม่
เป็นเมนไม่ได้เพราะยังไม่ได้ฌาปนกิจ
รู้ตอนนี้ถามว่ารู้ว่าต้องแก้ไขอะไร
사실은 처음 봤을 때부터 그댈 좋아했다고 말하기가 내겐 참 어려워
เฮ้ยเข้าใจอันนี้เข้าใจ
เรื่องร้องไม่ดีแล้วแค่อยากให้มันเป็นนั่นแหละ
먼 저 연락하지 않으면 그댈 놓칠까봐 글자를 쓰고 또 보고 지우길 반복했죠. 깊어지면 상처뿐일 거라는 생각에 두려움이 앞선 건 사실이지만 간절한 맘으로
ทำไมวะฮะ
기도하고 바랬던 사람이 그대라고 난 믿어요.
ฮะ
I'm in love.
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอาทิตย์ที่แล้วเขาไม่มา ไม่คิดมาก ทำให้ดีที่สุดอะ ร้องมา ร้องไหม
มัน
บอกได้บอกได้
ไม่มันแบบอันนั้นอะ
อึดอัด ใช่ป่ะ เป็นอาทิตย์แล้วก็เป็นมันทำไม่ได้อย่างที่ใจเราคิดใช่ป่ะ ลองไอ้นี่ดิ เราไม่ต้องคิดอะไรคิดว่าแค่ขึ้นมาร้องเพลงโชว์ แล้วแบบ ไม่ต้องคิดว่าจะบิวอารมณ์ ให้เข้ากับอะไรนะ ให้นึกถึงหน้าแม่คิดถึงหน้าแม่อะไรเงี้ย แค่แบบ คิดว่า ไปตามจังหวะเพลงอะ เขาใจว่าฟังว่าดนตรีมันฟังแค่ดนตรีอันนี้แล้วดนตรีมันเป็นแบบ มันบอกอะไรกับเราอะอารมณ์ไหนอะแค่แบบร้องตึงตึงตึงเดี๋ยวมันก็ไปเอง เดินพลัน จะวน เห็น รานภาเนเนเนดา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 
รู้ว่ามันเป็นเพลงคิดถึงใช่ไหม แต่มัน พอมันคิดไม่ออกอ่ะ
ก็ไม่ต้องคิดก็ร้องแค่ร้องเพลง อาทิตย์แล้วก็ได้เพลงมาเนี่ยอารมณ์คิดถึง
มัน ทุกครั้งที่ร้องอ่ะอารมณ์มันไม่มาสักทีอ่ะ ร้องมันก็แบบ คิดอ่ะคิดไม่ออกมันก็เค้นอ่ะ
ยามเมื่อลมพัดมา ร้องดัง ฟัง ว่า
처음 봤을 때부터 그댈 좋아했다고 말하기가 내겐 참 어려웠던 거죠.
คุณนัตโตะก็เชียร์เต็มที่เลย
เออสนุกไงมันน่ารัก
연락하지 않으면 그대 놓칠
ก็ชอบตอนที่แบบเป็นผู้คุมไปตักเตือน
글자를 쓰고 또 보고 지우고
เออดูเอาเซ่ เอาเซ่
I'm in love.
สิ่งแดนไทย
I'm fall in love.
ฮะ
두렵지 않나요? 그대와 함께라면 세상은
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเขามาช่วยแก้เนี่ยไม่ต้องคิดมาก
อืม
I'm in love. I'm so deep in love. Ooh, I fall in love. 두렵지 않나요? 그대와 함께라면 세상은 너무 아름답죠. 그대는 너무 아름답죠.